เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะให้ตัวแทนของเพื่อนเราเนาะก็คือ A นะครับ มาแชร์ประสบการณ์สั้นๆแล้วกันเนาะว่าทำไมถึงเข้ามาในธุรกิจนี้เนาะว่า A ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเปิดร้านแซลมอน นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำธุรกิจแอมเวย์เป็นระดับ silver ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า A พร้อมแล้วก็เชิญ A เลยนะครับ
โอเคครับได้เลยครับขอบคุณครับก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับก็สั้นๆเนาะ <laughs> นะครับ โอเคสักครู่นะครับ
โอ้โหแชร์ดีมาก
ยังครับพี่ <laughs> โอเคครับก็สั้นๆเนาะนะครับคือจริงๆก็ก่อนที่ผมจะมาเจอโปรเจกต์นี้นะครับก็อย่างที่พี่ปานบอกเนาะนะครับคือเราก็เติบโตมากับ ฟุตบอลเนาะตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยนะครับก็ได้มีโอกาสได้เข้า เรียนช้างเผือกนะครับตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ คือเอาตรงๆแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ความเก่งความสามารถเรื่องอะไรเลยนอกจากฟุตบอลเรื่องเดียวนะครับสมัยเด็กๆเนาะนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ เดินในเส้นทางนี้เนาะก็ติดทีมชาตินะครับตั้งแต่เยาวชนอะไรเงี้ยนะครับก็ได้มีโอกาสเล่นในลีกอาชีพด้วยนะครับแล้วก็ เล่นในสโมสรต่างๆนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับทั้งในระดับประเทศนะครับแล้วก็ในลีกอาชีพด้วยนะครับก็ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งแต่ว่าในเส้นทางของฟุตบอลนะครับมันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงเนาะนะครับเรื่องของอายุอะไรต่างๆเนาะนะครับถ้าเราเจ็บเนี่ยหรือว่าเราถ้าขาเราเป็นอะไรขึ้นมาสักนิดนิดหน่อยๆเนี่ยมันก็มีผลต่อเรื่องของรายได้แล้วก็เราอาจจะเล่นไม่ได้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดมาโดยตลอดเพราะว่าเราก็เห็นรุ่นพี่ของเราครับ ในช่วงที่ก่อนจะเลิกว่าเจออะไรมาบ้างก็รุ่นพี่เนี่ยส่วนใหญ่นักฟุตบอลไทยนะครับก็เลิกตอนอายุประมาณ30ต้นๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้แล้วว่าเดี๋ยววันนั้นเนี่ยมันก็มาถึงเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับบวกกับ ในช่วงที่เราเล่นฟุตบอลเนี่ยเราก็บาดเจ็บเราก็มีทั้งเจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของแบบ เงินเดือนไม่ออกบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็หลายอย่างเนาะมันทำให้เราเนี่ยต้องคิดแล้วว่าเราต้องหาอะไรทำเพิ่มนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เราแบบ ก็ไม่ได้จบอะไรสูงๆใช่ไหมแล้วก็จบที่จุฬาภรณ์แค่ชั้นประถมอะไรเงี้ยนะชั้นมัธยมนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรตอนนั้นนะครับก็ยังคิดไม่ออกนะครับจนได้มีโอกาสเนาะนะครับมาเจอไอเนาะนะครับ ก็มาเจอไอทีเนี้ยก็ไอเนี่ยก็มีพื้นฐานทางด้านแบบทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจรองเท้ามาก่อนเนาะก็เปิดร้านขายอะไรเงี้ยก็เลยเรามาลองทำธุรกิจเพิ่มนะเพราะในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ทำทั้งเตะบอลแล้วก็ ธุรกิจไปด้วยนะครับคือแน่นอนนะทำธุรกิจส่วนตัวก็ ด้วยช่วงแรกเนาะนะครับก็อาจจะคู่แข่งน้อยนะครับตอนนั้นเราก็เปิดเพจ แรกๆเนาะนะครับก็ขายดีมากนะครับก็กำไรเดือนนึงก็6หลักเนาะต่อเดือนอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้เราแบบดีเลยนะครับแต่วันนึงเนี่ยพอเรามาเปิดร้านนะครับในช่วงโควิดเอาทุนนะครับก้อนนึงเนี่ยมาลงทุนช่วงโควิดนะครับปรากฏว่าเราเปิดวันเดียวนะครับเจ๊งนะครับ <laughs> เจ๊งด่วนนะครับก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยมันไม่ง่ายเลยนะครับก็ ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็พยายามแบบ หาอะไรทำอยู่ตลอดเวลานะครับก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ในช่วงนั้นต้องบอกก่อนว่า แอมเวย์ เนี่ยนะครับก็เข้า มาหาผมเนี่ยหลายรอบมากนะครับคือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแล้วว่า แอมเวย์ ดีนะครับแล้วที่มันไม่ต้องใช้เงินทุนอะไรเงี้ยแล้วเราทำได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เราก็ยังโฟกัสในธุรกิจอื่นๆอยู่ที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้ จนวันหนึ่งเนี่ยนะครับในระหว่างที่เรา retire เนาะนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เตะบอลแล้วนะครับก็มาทำ เกี่ยวกับพวกฟาร์มแมวเนาะแล้วก็ร้าน อาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยเราทำก็ถือว่าโอเคนะขายดีนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า คือมันเหนื่อยมากอะ <laughs> แล้วก็บวกกับ ถ้าเราแบบปิดร้านอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เงินอะเราหยุดไม่ได้เลยคือกลายเป็นว่า มันขายดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดเนี่ยมันคืออดตายอะนึกภาพออกไหมถ้าขายดีเหนื่อยตายถ้าหยุดทำก็อดตายอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าเราก็หยุดไม่ได้นะครับจนเราก็กำลังมองหาแบบคิดถึงแบบอยากทำอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยก็จนมีโอกาสได้มารู้จักโปรเจกต์นี้จากน้องสาวไอเนาะนะครับก็มาเล่า บัสลูดให้ฟังเขาเรียกว่ามาแนะนำเนาะแอมเวย์บัสลูดนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอพี่ปันทีนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าคือเราก็รู้สึกว่าแอมเวย์เนี่ยตอนแรกที่เราคิดเนี่ยมันต้องแบบ คือต้องเดินทางต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเพราะเราขายของอยู่ร้านอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นก็เป็นโควิดด้วยแล้วแต่ว่าบัสลูดเนี่ยนะมันดีตรงที่ว่ามันเป็นออนไลน์เนาะนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับสิ่งที่เปิดใจเลยก็คือว่าวันนี้เราแค่แบบทำให้เราดูดีขึ้นนะครับอย่างไอเนี่ยก็เข้าคอร์สเนาะนะครับลดน้ำหนัก ก็ดีขึ้นนะครับแล้วผมเองนะครับก็แน่นอนนะครับในช่วงที่มาทำร้านอาหารใช่ไหมเราก็อ้วนขึ้นครับก็เป็นนักชิมใช่ไหมครับ แล้วช่วงที่เราอ้วนขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนนะครับใครเป็นมั่ง <laughs> นะไม่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนนะครับ แต่เราก็ไม่ได้อะไรครับจนแบบหลายคนก็เริ่มทักแล้วว่าอ้วนขึ้นนะอะไรเงี้ยแล้วก็สุขภาพเราก็มันก็เริ่มแย่ไงครับก็เลยพอฟังSix Week เนาะจากพี่ปันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเรานะก็เลยเริ่มต้นนะไอเข้าคอร์สก่อนนะผมก็เข้าตามนะปรากฏว่า6สัปดาห์ผมก็ลงมาได้ประมาณ 4-5 กิโลเนาะนะครับคือสิ่งที่มันแบบประทับใจมากๆเลยก็คือในเรื่องของแบบคือผมเนี่ยการที่จะมีซิกแพคได้ ในวงการกีฬาเนี่ยมันต้องแบบโอ้โหมันต้องคุมอาหารมันต้องนู่นนี่นั่นมันหลายอย่างอ่ะแล้วมันต้องซิทอัพอ่ะนึกภาพออกไหมแต่พอมาเข้าคอร์ส Six Week อ่ะผมรู้สึกว่ามันโอ้โหมันอะไรจะมันง่ายขนาดนั้นนะครับนี่ในช่วงที่ลดเนี่ยมันซึ่ง bodyweight เบาๆอยู่บ้านเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เราแบบหุ่นเปลี่ยนได้แบบชัดเจนมากเนาะนะครับเหมือนตอนที่ผมเตะบอลเลยอะไรเงี้ยก็ประทับใจก็เลยโพสต์นะครับพอโพสต์ปุ๊บเนี่ยมันก็ง่ายนะครับมันก็มีคนทักมาเต็มเลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยเป็นไปได้นะครับแล้วก็เริ่มเข้ามาตั้งใจศึกษานะครับแล้วก็ ฟังลิงก์นะครับช่วงแรกนี่ฟังลิงก์เร็วมากนะครับแล้วก็ ก็ผ่านไปนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นช่วงที่ผมเข้ามาตอนแรกนะครับรายได้ก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเราเริ่มศึกษาโปรเจกต์นี้นะครับเริ่มตั้งใจฟังลิงก์เข้าประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้สินค้าอะไรเงี้ยก็ทำให้ธุรกิจก็เติบโตขึ้นนะครับในช่วงอันนี้เป็นช่วงโควิดนะครับต้องบอกก่อนว่า คือจะบอกว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่พวกร้านอาหารอะไรเงี้ยมัน drop นะครับแต่มีรายได้จากตรงเนี้ยนะมาช่วยอีกทางหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องออกไปไหนอยู่กับบ้านนะครับออนไลน์อยู่กับบ้านนึกภาพออกไหมนะครับเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้รับจากการที่เข้ามาสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับอันแรกเลยก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับ มันดีขึ้นมากอะนะครับแล้วก็ทำอะไรก็คล่องแคล่วขึ้นเยอะแล้วก็ อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่อง ของสิ่งที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือการพัฒนาตัวเองเนี่ยต้องบอกเลยนะครับผมแต่ก่อนผมไม่ได้พูดได้แบบนี้นะครับคือเป็นนักบอลเนี่ย ก็ไม่ค่อยคุยกับคนอยู่แล้วนึกภาพออกไหมคุยแต่กับลูกบอล <laughs> คุยแต่กับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับกับเพื่อนๆนะครับก็ไม่ได้เคยแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมาในสังคมแบบนี้ทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่รับก็เรื่องรายได้นะครับแล้วก็ แรงบันดาลใจเนาะนะครับ ก็อยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเพื่ออยากจะดูแลครอบครัวทั้งครอบครัวตัวเองได้นะครับแล้วก็ครอบครัวของอายด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งอีกอันนึงนะครับที่อยากจะแบบเชิญชวนเนาะนะครับก็สิ่งที่ผมเป็น silver ได้เนาะก็มาจากงานการเข้างานที่ประชุมครับมันทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเราอยากจะเตะบอลเป็นอ่ะนึกภาพออกไหม ถ้าเราไปสระว่ายน้ำนะครับ <laughs> เราก็คงไม่ได้เตะบอลเป็นถูกไหมครับถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะครับเหมือนกันถ้าวันนี้เราอยากจะมีรายได้นะครับแบบคนที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมาที่ประชุมนะครับอันนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับพัฒนาตัวเองและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วมากก็คือมาที่งานประชุมเนาะนะครับนะครับก็ประมาณนี้ครับพี่ปัน
ถามเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันสั้นๆนะครับ อย่างเอตอนนี้ก็ทำธุรกิจแซลมอนใช่ไหมครับแล้วก็จะมีช่วงระยะเวลาจำกัดในแต่ละวันถูกไหมเอ ปิดร้านกี่โมง
5 ทุ่มครับ
5 ทุ่ม ก็คือรับออเดอร์แล้วก็ทำเองด้วยถูกปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอมีการแบ่งเวลาในการเรียนรู้ยังไงบ้าง
ใช่
ทุกเรื่องทั้ง
คือ
เข้าประชุมออนไลน์เพราะเอก็เป็นคนที่มาเรียนรู้ตลอดมาทุกงานมาทุก Beyond มาทุกๆอย่างเงี้ยนะครับมีการจัดเวลายังไง
ครับ คือเรื่องแรกคือผมให้ความตอนแรกเนี่ยนะครับผมก็ยังมองไม่ออกว่าผมจะทำยังไง <laughs> นึกว่าออกไหมครับแต่ผมรู้ว่าถ้าผมยังคงไม่ manage เรื่องของเวลา นึกภาพออกไหมครับถ้าเราไม่จัดเวลา มามีรายได้แบบ passive อะแน่นอนอีก5 ปีข้างหน้าผมก็จะมีชีวิตเนี่ยเรื่องแรกผมคิดก่อนครับว่าถ้าผมยังคงทำเหมือนเดิมผมก็จะได้เหมือนเดิมทีเนี้ยพอผมรู้แล้วว่าผมต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างผมก็
อืม
manage ในเรื่องของ ปกติผมเปิดร้าน10 โมงใช่ไหมครับในช่วงแรกเนี่ยใน daily checklist เนี่ยมันก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับอ่านหนังสือฟังลิงก์อะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าเนี่ยผมตื่นมาก่อนเลยนะครับเพื่อจะมาทำเรื่องที่สำคัญก่อนก็คือฟังลิงก์มาอ่านหนังสือนะครับแล้วก็มาทำในสิ่งที่มันทำให้เราพัฒนาตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็จะมองแล้วว่า คืองานของผมมันเป็นแบบ คือมันเป็นแบบว่าเราไม่สามารถที่ จะ แบ่งเวลาได้ขนาดนั้นเพราะลูกค้ามันสั่งตอนไหนก็ไม่รู้ครับคือคนน่ะหิวตอนไหนก็ไม่รู้นึกภาพไหมครับผมก็เลยต้องเลือกครับช่วงที่สมมุติว่าผมนัดเคสหรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็จะล็อกเวลานั้นไว้ก่อนส่วนออเดอร์มาทีหลังเนี่ยนะครับผมก็อาจจะแจ้งลูกค้าไปเลยครับว่าของหมดหรืออาจจะปิดชั่วคราวปิดร้านชั่วคราวผมก็จะจัดเวลาแบบเนี้ยนะครับแต่ส่วนสำคัญในหนึ่งวันน่ะผมก็จะพยายามทำเรื่องที่มันสำคัญ
อืม อืม อืม
ไปก่อนให้มันหมดไปก่อนนะครับแล้วที่เหลือเราก็เอาเวลาไปทำงานหลักของเราครับประมาณนี้ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับมีคอมเมนต์มานะครับบอกปิดร้าน5 ทุ่มเปิด4 ทุ่มหรือเปล่านะ <laughs> นะครับสุดยอดเลยนะครับอันนี้คือเข้ามาเพื่อรอยิงอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ครับสุดยอดสุดยอดนะครับอ๋อนึกว่าเปิด4 ทุ่มนะครับเปิด10 โมงนะครับ เนาะก็อยากให้เราเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคำว่า ไม่มีเวลาไม่มีอยู่จริง ถูกไหมนะครับเราให้ความสำคัญกับอะไรเราก็จะจัดเวลาให้สิ่งนั้นถูกป่ะนะครับมันอยู่ที่มุมมองอ่ะบางครั้งในการที่เรารู้สึกโอ้โหเราทำงานเหนื่อยมากเลยบางคนเนี่ยก็ทำงานแบบ รถติดด้วยกลับมาถึงบ้าน3 ทุ่ม4 ทุ่มก็หมดแรงละก็จะรู้สึกว่าแบบก็ไม่อยากทำอะไรละ ในขณะที่บางคนเนี่ยทำงานเลิก3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มหมดแรงเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าไม่อยากเป็นแบบนี้ตลอดไปอ่ะเราเข้าใจความหมายปะครับคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันเป็นได้ทั้ง ข้ออ้างอ่ะ แล้วก็เป็นได้ทั้งแรงบันดาลใจที่ทำให้เราสำเร็จ อยู่ที่มุมมองของเราเนาะนะเพราะนี้ก็ฝากสุดท้าย
โอเคครับก็อยากจะบอกคือผมไม่เคยคือต้องบอกอย่างนี้นะ ช่วงที่ผมแบบขายดีอ่ะจริงๆอ่ะมันคือเสาร์อาทิตย์นึกว่าไหมทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมมีรายได้เยอะที่สุดในการขายปลาแซลมอนอ่ะนะครับ
อืม
แต่เชื่อไหมว่าผมมองว่า ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าถ้าเราวันนี้เรายังไม่ manage ให้ยังแก้ปัญหาไม่ตรงจุดอ่ะคืออย่างที่ผมรู้ว่าการที่ผมมีทุกวันนี้ได้ก็มันมาจาก3-5 ปีที่แล้วที่ผมทำอะไรนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อืม
3-5 ปีข้างหน้าผมยังเสาร์อาทิตย์ผมยังขยันขายปลาแต่ไม่ไปทำสิ่งที่มันสำคัญเช่นมันก็ยังได้แบบเดิมยังได้รายได้แบบ active แบบเดิมนะครับมันก็เลยทำให้ผมมองแล้วว่า จะบอกว่ามันเป็นการแลกมันก็แลกนะครับแต่มันเป็นการแลกที่ผมมองว่าอีก 3-5 ปีมันคุ้มค่าสำหรับที่ผมทำแบบเนี้ยนะเพราะผมจะได้สิ่งที่มันสำคัญกว่าแล้วมันชีวิตมันจะดีกว่า นะครับ
อืม
อันนี้คือผมก็เลย จัดเวลาไปคือเอาตรงๆนะครับคือทุก Bus Beyond ผมไม่เคยขาดแล้วก็ ทุกงานประชุมที่เป็นออฟไลน์เนี่ยนะครับก็ไปตลอดนะครับต้องบอกเลยว่ามันสำคัญเพราะมันคือบรรยากาศอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเราอยากจะเตะบอลเป็นต้องไปสนามฟุตบอลใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะ
อืม
ประสบความสำเร็จก็ต้องไปที่ประชุมเพราะว่าคนสำเร็จอยู่ที่ไหนครับที่ประชุม <laughs> ถูกไหมครับดังนั้นก็อยากเชิญชวนเนาะนะครับเพราะสิ่งที่เราได้ในงานประชุมที่เป็นออฟไลน์เนี่ยและยิ่งเป็นในงาน Bus Beyond เนี่ยนะครับมันทำให้ เรา เห็นถึงบรรยากาศเหมือนเราไปดูคอนเสิร์ตอ่ะมันไม่เหมือนเราดูในทีวีอ่ะนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งแรงบันดาลใจทั้งแนวคิดทั้งคนสำเร็จต่างๆได้เพื่อนได้สังคมผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราเปลี่ยนชีวิตไปได้เลยนะครับซึ่งมันก็ผมอ่ะคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่จากคนที่เป็นนักบอล ไม่ได้มี mindset อะไรที่เกี่ยวกับ ธุรกิจเลยแต่วันนี้ที่ได้ทุกวันนี้ได้ก็เกิดจากการที่เข้างานประชุมครับ อันนี้ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับไปกันนะครับ
อืม
15-16 นี้เนาะนะครับไปเจอกันถ่ายรูปกันนะครับ ประมาณนี้ครับพี่ปัน
โอเคครับก็888ให้กับ A ด้วยนะครับ